สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ทีมงาน CHEERBALLLOK จะมามอบทัศนคติเกี่ยวกับบอลทีมแมนยูและนิวคาสเซิลในคืนนี้นะครับ ทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ที่เปิดรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลในวันนี้ เจ้าบ้านนะครับ ผลงานในลีก สาม นัดล่าสุดที่ผ่านมา พวกเขาชนะ สอง เสมอ หนึ่ง นัดล่าสุดเพิ่งบุกไปชนะวูฟแฮมตันหนึ่งประตูต่อศูนย์คาบ้านมาได้ทำให้พวกเขานะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้รับกำลังใจกลับมาไม่น้อยเลยทีเดียว และในวันนี้นะครับปีศาจแดงจะเป็นฝ่ายเปิดบ้าน รับการมาเยือนของนิวคาสเซิลที่ลงเล่นมาแล้ว สาม นัด แต่ยังไม่ชนะใครเลย พวกเขาแพ้ สอง เสมอ หนึ่ง ในบ้านตัวเอง ในวันนี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะไม่มีมาคัสแรดฟอร์ด สกอตต์แม็กโทมิเนกับอเล็กซ์เตลเลสที่บาดเจ็บ แต่พวกเขาจะได้คริสเตียโนโรนัลโดร่วมทีมล่าตาข่ายในคืนนี้อย่างแน่นอน ส่วนทางด้านทีมเยือนนะครับ พวกเขาจะขาดมาตินดูบาก้า จอห์นโจเชลรี่ ไรอันเฟเซอร์ และคัมลันวินสัน ที่ได้รับบาดเจ็บทั้งหมด ซึ่งดูจากฟอร์มโดยรวมของทั้งสองทีมแล้วนะครับ ในวันนี้เรื่องความพร้อมของตัวผู้เล่นนะครับ แมนยูดูดีกว่าแบบชัดเจนเป็นอย่างมาก และ สอง ฤดูกาลที่ผ่านมาพวกเขาแมนยูก็เปิดบ้านเอาชนะนิวคาสเซิลมาได้แบบขาดลอยตลอด ซึ่งเชื่อว่าเกมนี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเป็นฝ่ายเปิดบ้านและเอาชนะไปได้แบบไม่ยากเย็น ฟันธงแมนยูกินเต็มแน่นอน เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับทัศนคติบอลของพวกเราทีมงาน CHEERBALLLOK ในวันนี้ ถ้าเกิดใครชื่นชอบข้อมูลดีๆแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน CHEERBALLLOK ด้วยนะครับ เจอกัน